เฮ้ยเบิ่งความสวยงามของ เห็ดหูหนูจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เห็ดหูหนูเหลือง งามขนาดนะจ้ะสีสันสวยสดสวยอีหลีสวยสดงดงามจริงๆ เห็ดหูหนูเหลืองจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่นิยมกินกันเด้อจ้ะเด้อ ไปเป็นเป็นดูเป็นสวยงาม ประดับป่าไป เฮ้ยพ่อแม่พี่น้อง นะ เห็ดหางไก่งวงจ้ะ ความสวยงามของเพิ่นพุ่นนะ เป็นช่อเป็นช่ออยู่ แต่มันลงงามคักหลาย นะ สุดยอดเลย สุดยอดอีหลี ทางพี่ก็มีพี่ ทางพี่ก็เต็มอยู่พี่ อื้อออกไป บังความสวยงามของเห็ดข่อย นะ จวดเลยจ้ะพุ่นนะ เฮ้ย พากันคักงามคักแท้ ธรรมชาติสร้างมาสวยงามอีหลีนะจ๊ะเนาะ อือหือ แน่นี่ สุดยอดอีหลีนี่ <laughs> มักคักจะมักคักจังสิ มักมักเบิ่งแน่พุ่นน่ะ สะอ่อนเพิ่นหลาย ให้เบิ่งไกลๆจ้ะพุ่น เป็นช่อเป็นช่ออยู่พุ่น ปานดอกไม้ปานใส่ปุ๋ยพรวนดินไว้ งามคัก สวยงามจริงๆ พุ่นจ้ามาเบิ่งเห็ดหูหนูขาวพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดหูหนูขาวเด้อจ้าเด้อนี่เด้อ พุ่นน่ะ เต็มขอนอยู่พุ่นน่ะ บ่เอาจ้ะ บ่เอาปีนี้บ่เอา กินได้อยู่จ้าหังแต่ว่าบ่เอาพุ่นน่ะ งามอีหลี อืม ทั้งเห็ดหูหนูขาวทั้ง เห็ดหูหนูสีน้ำตาลอยู่ขอนเดียวกันมั้งแน่นี่ พี่ พี่สีน้ำตาลเบิ่ง สีน้ำตาลกับสีขาวพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเอ้า <laughs> ไปเบียดไปเบียนเพิ่นจ้ะ หล่นแล้วก็เอามา สีขาวสีน้ำตาล เกิดอยู่ขอนเดียวกันเอาสันเอา ไปฝากเพื่อนสาวกันสีนี่ <laughs> มีอีกว่าจ้ะ มึงซอยจ่อยเด้อตายังฟางอยู่ มันคนนิดหน่อยมันก็สับหลาดอยู่จ้ะ คนนิดหน่อยคือคักแท้ เงิน พุ่นน่ะป้า มึงดอกนี่เบิ่ง โธ่ เพิ่นอุดมสมบูรณ์ ดอกทอฟ้ามือเป็นพุ่น อือหือ ดอกทอฝ่ามือนี่ คนน้อยเราก็อยากมี ไงสองสามดอกแล้วก็เกิดให้ได้เก็บ ทาง หมดแล้ว ปีที่แล้วได้เก็บแล้วอยู่สองสามดอกคอน ปีนี้ยังเงียบกริบ เห็นบ่จ้ะ ไปเอา พ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งนั่น จะพามาเบิ่งเห็ดหูหนูดำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่ง เห็ดหูหนูดำเด้อจ้ะเด้อ พุ่นน่ะ กินบ่ได้จ้ะ เต็มคอนอยู่พุ่นน่ะ ความสวยงามของเพิ่น พุ่นน่ะเป็นช่อเป็นช่ออยู่พุ่นน่ะ อันนี้เห็ดหูหนูดำจ้า พุ่นน่ะ เต็มขอนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ นี่ก็เต็มอยู่พุ่น พุ่นแน่จ้ะ เห็ดหูหนูดำพะนะ <laughs> สิว่าก็ดี มีทั้งสีดำสีเหลืองสีขาว พวกเจ้าได้เห็นหมดแล้ว